อันนี้ยังเล็ก
อันเนี้ย ที่พี่บอกว่ามันดกถูกไหม
ใช่มันดก
เนี่ยมันเกือบทุกง่ามเนี่ย
ทุกหน้า
กล้องขึ้นมาดูอ่ะกล้องแหงนไป โหดกจริงอ่ะ
ดกดกดกจริง
นี่ลูกใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มากเนี่ย
เนี่ย
ดูดิ
สมัยก่อนอะที่พี่ทำมังคุดอะเขาจะมีห่วงมาใส่อะโอ้เดี๋ยว เอาห่วงมาใส่ก็
ดูดิ กล้องเอาให้ทันนั้นอ่ะ
เนี่ย
มิน่าล่ะพี่กาเขาแหมรู้สึกคึกคืนเหลือเกินปีนี้
<laughs> บอกไม่ยอมมาเดี๋ยว
คึกคืนเหลือเกิน
ไม่มีเวลา
เราหลบแดดหน่อยดีกว่าแดดมาแล้ว FC
ใช่
โอ้โห โอ้โหกล้อง
นี่ยังเล็กนี่ยังเล็กเข้าไปก็มีลูกใหญ่ๆมันมีหลายรุ่นไง
นี่แหละมิน่าหลั่นล้า
ละล้าไม่มาเลย <laughs> คือมีความสุขไงมีคนดู
แล้วมีพี่ผอ.ด้วยเลยไม่มาเลยตอนนี้
เอาไม่มาเลย <laughs> พี่
โอ้โหนี่ไปดูตรงพี่ผอ.กล้องมุดเข้าไปข้างใต้มุดเข้าไปเลย
อย่าจำหน้าเขาไม่ได้เลยไอ้หน้าเขายังไงวะเนี่ยหน้าตา
เอ๊ะเจ้าของสวนหน้าแบบไหนเนี่ย เราก็เริ่มงงแล้ว เรายังนึกตอนนั้นนั่งนึกอยู่แก
นี่
กล้องมองเห็นมั้ยเนี่ยมันเต็มเลยข้างล่างอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยคุณนก
มองไม่เห็นเงยกล้องไม่ได้ละ
เราช้อนขึ้นไปเนี่ยมันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ทั้งนั้นที่ใช่ ก็ยังว่าจะเก็บทันหรือเปล่าเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นลูกใหญ่เนี่ย
เรามีแค่8 คนเองเหรอคนงานอ่ะ
รวมเราอีก2เป็น10
ก็เขาบอกเขาจะลงมาไง
เราต้องมาช่วยกันปีนแล้วดูแล้ว
เขาบอกเขาจะลงมาก็บอกว่าอย่างดียังมีคนงานเพิ่มมาอีก2 คนไม่รู้จะได้ลงมาหรือเปล่า
สงกรานต์ก็ไม่ได้สงกรานต์แล้ว
เก็บเป็นหรือเปล่าเก็บเป็นหรือเปล่าก่อน หูยนี่ลูกใหญ่บิ๊กเลย
เนี่ยอย่างนี้แทบนั้นแทบทั้งนั้นนะแทบทุกต้นน่ะ
เนี่ย มี 2 รุ่นเลย โอ้ยของแท้ของแท้นี่
เนี่ยเขา
โอ้โหนี่ดูมือพี่ผอ.
นะเนี่ย
แล้วแปลงดูสะอาดขึ้นนะพี่ผอ.
สะอาดก็ซูมมาตัดไง ก็บอกว่าใกล้จะเก็บมังคุดแล้วตัดให้มันสะอาดก่อนเพราะเดี๋ยวพอเก็บมังคุดไม่มีเวลา มาตัด
โอ้โห นู่นอีกฝั่งขวาฝั่งขวากล้องนู่นเลยครับ ทุกต้นเลย
ถ่ายไปให้ดูไม่รู้จะถ่ายตรงไหนให้ดูอ่ะ
เหรอ
เพราะมันทุกต้นน่ะแบบเนี้ย
โอ้ย มีหน้าล่ะหลันล้าอยู่แถวบ้านแล้วไม่ได้มา
พอละเลิกดูแล้วมังคุดดูหน้าคนดี <laughs> เยอะจริง
เยอะเยอะจริงๆ
เยอะจริงค่ะ
โอ้โห
<laughs>
อะไรอีกอะไรอีก
เนี่ย โอ้ยนี่ยังลูกเล็กนี่ยังเล็ก
อะไรอีก เอาใครทำมังคุดไม่ออกมาดูแปลงนี้ครับโอ้โห
เอาก็นั่นนะสิ
อะไรเนี่ยดูดิ โอ้ย
มันเยอะ
ผมว่ารอบนี้ต้องได้มากกว่าเดิม 3-4 เท่า
ได้พี่ว่าได้นะ ให้มันราคาแค่40-50นะเราเก็บให้ทันก็พอละ แกได้อยู่แล้วปีที่แล้วก็ราคาดีนะแต่แกไม่ได้
โอ้ยผมเห็นหน้าซูลอยมาเลย <laughs> ทีมเก็บโอ้โห กล้อง
<laughs> ตอนแรกก็ใช่คนมาเหมาอ่ะไอ้ซูเนี่ยมันหน้าซีดเลยนะ เราก็ไม่รู้จะทำไงแต่เราก็อยากสบายคือถ้าเขามาเหมาก็คือจบ
คือจบ
แต่ทีนี้เขาจะให้เงินเราตรงหรือเปล่าไอ้ซู
เราเอาทีมเรามาดีกว่า
เอาทีมเรามา
เงินถุงเงินถังเยอะ
ใช่ใช่
เขาเรียกอะไรอะสะออนเหรอแบบเนี้ย
อืม
ภาษาอีสานเขาเรียกสะออนไหม
ไม่รู้ไม่ใช่คนอีสานใครคนอีสาน
ลูกเช็ดไหมอย่างนี้ หรือไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เช็ด
เช็ดใบอย่างเดียว
<laughs> อันนี้ไม่เช็ด
โอ้ยกล้องไปนู่น <laughs>
<laughs>
แหงนไปดูต้นนู้น
มาจากตรงนี้ไปตรงนู้นชอบไปดูตรงนู้นอีกโอ้โห
เอากล้องกล้อง
เป็นอย่างเงี้ยแทบทุกต้น
กล้องโอ้ย
<laughs>
โอ้
เขาเรียกบานเช็ด
โว้ย
ทุกต้นเนี่ยพอเจออย่างเงี้ยโอ้โหเราไม่รู้จะถ่ายตรงไหนให้ดูอ่ะ
โอ้ยกล้องมานี่ กล้อง
ตลกอ่ะ
โอ้ยของโอ้ยนี่ไล่มาไล่มากล้องไล่มา
ก็มันเยอะมากไง
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเหมือนที่ผอว่า
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนไปให้เขาดูอ่ะ
โอ้ยเมื่อยคอแล้วนะ
มันเยอะเหลือเกินอ่ะ
เราพอดีกว่าพี่พอ เรา
ทำไปเดี๋ยวจะเสงิดมากกว่านี้
ไม่ใช่หน้ามันจะมืดคือแหงนบ่อยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ความดันขึ้น
พอละพอละรู้เลยว่าได้กี่บาทเนี่ย
ความดันขึ้น
เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
ก็ยังว่าช่วงเมษาเนี่ยถ้าสมมุติกลางๆเมษาเนี่ยเขาได้เยอะนะเขาได้ตังค์นะเนี่ยจะได้เยอะมาก
ทั้งแดดทั้งเงยตอนนี้
โอ้ยไม่ไหวพี่อ่ะ
หน้าเริ่มมืด
หน้ามืด
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย แล้วมายืนต้น
<laughs> แล้วยังมีอีกทุกต้นอ่ะของเขาอ่ะทุกต้นเลยนะ
แล้วจะไปยืนต้นไหนที่จะไม่เจอโอ้โหโอ้โหเนี่ย
นี่นะ นะ
หลอกหลอนทุก
มันดกหมดอ่ะแล้วลูกใหญ่
กล้องเก็บหมดไหมเนี่ย
เก็บไม่ทันค่ะไม่ต้องถาม
เดี๋ยว โอ้ย
<laughs> เอาไปมุมนี้
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวไปโอ้โหอีก
<laughs> มันเยอะมาก
โอ้ย เอางี้ ใคร อยากทำมังคุดออกดอกแบบนี้ติดต่อพี่พอดีกว่า
ใช่
ไม่คุยไม่เล่าแล้วเหนื่อย
<laughs> ใช่ใช่
ไม่เดินไม่คุยไม่เล่าคือตอนนี้น่าจะมืดร้อนแล้วก็เราเงยบ่อย
ไม่เล่าแล้ว ความดันจะขึ้น
พี่พอ ฝากเบอร์หน่อย <laughs> โอ้โหจะเหนื่อย อ่ะใครสนใจเรื่องปรับปรุงดินในทุเรียนหรือมังคุดพวกนี้ในออกดอกเงี้ยอย่างเงี้ยใช่โอ้โห
ก็โทรมาหาผอ.
โทรครับพี่อ
เพ็ญจันทร์นะคะ เพ็ญจันทร์กลิ่นขจรค่ะ 0895413608 ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมโอ้โห FC อะไรอีกเนี่ย อะไรอยู่ใต้กิ่ง โอ้ย
โลกมันใหญ่จริงๆอะนะโอ้ยพอเห็นไม่เคยเจออะไรมังคุดใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวแล้วฝั่งนี้มีเปล่าเดี๋ยวแอบมาดูกัน
แล้วเข้ามาได้รุ่นแรกอะทางเนี้ยมันจะเป็นรุ่นแรกนะ
โอ้ยกองต้องเขาแล้วมันลูกใหญ่นะ
เนี่ยลูกใหญ่
มันไม่ใช่ต้นเดิมนะนี่เราเดิ
ไม่ใช่ต้น <laughs> เนี่ยทุกต้นเป็น
นจนเหนื่อยแล้ว
เดินจนเหนื่อยทุกต้นเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเท้าเอวกัน
เนี่ยมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยทุกต้นเนี่ย
นี่แพมมาตลอดอย่าได้ไปแหวกนะ
เป็นแบบนี้ อ่ะถ้าแหวกอะเจอ
โอ้โห โอ้โห
ถ้าแหวกโอ้ยอันนี้ยังลูกเล็ก ถ้าแหวกอะเจอทุกต้นเนี่ย
อืมจริง
เนี่ยถ้าแหวกอะเจอหมดอะ
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย
ลูกใหญ่
ใบก็เงาขึ้นมา
ใบก็
อ่ะจบรายการค่ะทุกคน
เอาเดี๋ยวเรามาสวัสดีตรงนี้ดีกว่า ก่อนที่จะหน้ามืด
ลาทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปไกลค่ะ
ข้างล่างกล้องไป กล้องไปกล้องไป
นู่นนู่น
นี่เอาหัว จะได้โอ้ย
อ๋อนี่จริงๆเลย ลงเลยจะเหนื่อยแล้ว
เราจะได้ปิดกล้องไหม
พอแล้วค่ะปิดกล้องแล้วค่ะไม่เดินแล้วค่ะ
อ่ะ
ไม่ได้มี
ฝาก
เหนื่อย
สูตรปรับปรุงดินซานโฮโมเดล นะครับใครสนใจก็เดี๋ยว ติดต่อพี่ผอ.ได้เบอร์เมื่อกี้ขึ้นมาให้แล้ว
เบอร์โทร 0895413608 ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณสวนพี่กามากแล้วขอบคุณพี่ผอ.มากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเหนื่อยวันนี้เหนื่อย
โอ้โห ห้อยอยู่อีก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ